สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ นี่ วันนี้เฮียมารีวิว HIRM High Resolution Model อยู่ด้านหน้าของทุกคนแล้วนี่ เท่ๆเลยนะ Gundam Seed นะฮะ HIRM High Resolution Model Gundam Astray Red Frame Power Red เฟี้ยวเงาะไปเลยนี่ ดีไซน์ของมันผลิตปี 2022 คือปีนี้เลยเพิ่งออกมาในราคา
Okay.
5,000 กว่าบาทถึง 5,000 ไปปลายๆแล้วแต่ร้าน GUNPLA ของคุณนะครับ ดีไซน์หน้ากล่อง เฮ้สวยงาม เท่ๆ ไหล่โตๆ มือใหญ่ๆ นะ action เพียบๆนะอ่ะหน้ากล่องประมาณนี้นะครับผมดูด้านหลัง นี่หุ่นของมันอย่างที่บอกไป High Resolution Model คือหุ่นของมันเนี่ยโครงด้านในเนี่ยประกอบมาแล้ว เพื่อความแข็งแรงจัดท่าได้เยอะแยะนะฮะ แล้วก็มีดีไซน์หุ่น detail หุ่นนะฮะ มันบอกมาแล้วก็การจัดท่าเฟี้ยวเงาะแบบนี้นะฮะ แล้วก็ให้รายละเอียดมาเยอะเลย ตัวนี้เป็น PS มี ABS มี PP หลายอย่างที่เป็นวัสดุในกล่องนี้นะครับผมแกะกันดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลาไว้ทุกคน เอาแกะนี่ วะ วะนี่ นี่ ด้านในกล่องมีอะไรบ้าง ถุงของมันเนี่ยแยกมาเลยครับ อันนี้คือมือของมันนะครับ อ้าวซูม นี่ มือของมัน นะฮะให้มานะครับผมแยกมาเลยซ้ายขวานะครับ แล้วก็มีมีดนะครับ แล้วก็มีตานะครับ ถุงที่ 1 ผ่านไปถุงที่ 2 มีมีดดาบนี่ทุกคนเห็นไหมเงาแวบนะ ถุงที่ 3 มีอะไร เป็นสีแดงธรรมดานะครับผม นี่ถุงที่ 4 นี่ชุดหัวของมันนะพลาสติกชิ้นนี้เป็น high gloss นะคือเป็นพลาสติกเงานะครับผม ถุงต่อไปเป็นสีเทานะฮะเฮียจะไปไวๆนะ ถุงต่อไปเป็นสีดำนี่นะถุงต่อไปเป็นสีขาวธรรมดานะครับรายละเอียดคมนะในส่วนของมีดดาบปอกดาบนะครับผม ในส่วนที่เป็นสีแดงนะครับผมเป็นแดงเลือดหมู นะครับ ต่อไปก็เป็นสีเทาและสีแดงแล้วก็มีมือธรรมดามาให้นะครับ แผงที่เป็นสีทองนี่ทองเงาเงาทองสวยๆนะครับผมในส่วนที่เป็นสีทองนะฮะมี 3 ถุงแบบนี้นะฮะต่อไป
Okay.
นี่ part ที่เป็นสีแดง part ที่เป็นสีดำนะฮะ แล้วก็สติกเกอร์ประมาณนี้ให้มาประมาณนี้ คู่มือนะครับ นี่หล่อหล่อ HIRM บอกได้เลยว่าเฟี้ยวไปเลยนะดีไซน์ของมัน ก็จะบอกว่าแผงมีอะไรบ้าง มาเป็นเล่มแบบนี้ตัวหุ่นของมัน นะครับ เห็นไหม นี่ จับ วิธีการประกอบนะครับ ตัวนี้จะไม่ได้ประกอบยากนะครับผมเพราะว่ามันมีโครงในประกอบมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ใส่แค่ชุดเกราะอย่างเดียวนะครับผมแล้วก็มีดีคอที่ให้ติดมา จบไหมไม่จบนะฮะแผงเราไม่ต้องนับกันแล้วนะครับผมนี่ มันให้มาเป็นแบบนี้นะครับตัว โครงด้านในตัวหุ่นของมันแกะมาฟึบนี่อ้าวดูครับผมนี่ครับโครงสร้างของหุ่นมันนะฮะมีเป็น2ส่วนนะครับแล้วก็มีตัวหุ่นแบบนี้นะครับผมตัวหุ่น แกะให้ดู ว่าออกมานะฮะนี่ครับดีไซน์ของมัน หุ่นโครงด้านในก็เป็นสีแดงแดงเข้มกับแดงเลือดหมูนะครับผมนี่เอวตัวหุ่นมามันก็จะจัดท่าได้แบบนี้อย่างนี้นะฮะแหกแข้งแหกขาอย่างนี้นะฮะ หัวขยับได้เอวไหล่เนี่ยนะฮะทำมาดีคือเป็นจอยแข็งแรงมาให้ตรงนี้ขยับได้มันทำออกมาเพื่อที่ให้คุณ จัดท่าได้ดีขึ้นเอาเป็นว่าเราไปประกอบกันดีกว่านะไม่ต้องมาดูอะไรแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูรายละเอียดข้างในว่ามันจะเป็นเช่นไรกับ HIRM High Resolution Model ตัวนี้นะครับผม ไปประกอบกันเลย เสร็จเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยนี่ HIRM High Resolution Model Gundam Astray Red Frame Power Red นะ ก็คือว่าตัวเนี้ยมันมีความแตกต่างก็คือเห็นไหมแขนมันค่อนข้างใหญ่มากนักกล้ามขึ้นมาแล้วก็มี นี่เป็นไง คือมีเหมือนสนับไหล่อ่ะก็คือแบบดีไซน์คล้ายๆกับพวก เขาเรียกว่าอะไรซามูไรญี่ปุ่นนะ ซึ่งดีไซน์ของหุ่นของมันเนี่ยคือซามูไรอยู่แล้วนะฮะแต่คือตัวนี้ตอกย้ำด้วยนะนี่ดีไซน์ของหุ่นมันเท่มากนะ สวย ชอบนะครับในระดับหนึ่ง
Okay.
แต่เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนแล้วกันว่ามันเท่ตรงไหนนะ ต้องบอกก่อนเลยถ้าเกิด เป็น High Resolution Model ที่เฮียได้ให้ดูตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ย โครงในของมันเนี่ยมีการประกอบมาแล้วจากโรงงาน เพื่อที่จะ สำหรับคนที่ชื่นชอบในการจัดท่าหรือเล่นหนักมือได้นะฮะมันจะไม่มีความหลุดมันมีความยืดหยุ่นของจุดขยับได้เป็นอย่างดีนะมีความแข็งแรงนั่นเองนะฮะแล้วก็ยังหลงเหลือกับการลักที่จะประกอบ
Okay.
ชุดโมเดล kit เนี่ยในเรื่องของชุดเกราะเพิ่มมากขึ้นนะฮะด้วยนะฮะแต่ที่สำคัญนะฮะตัวเนี้ยไม่ว่าการแยกสีของมันแล้วเนี่ยแต่คือว่าลูกเล่นของสีเนี่ยไม่ว่าเป็น สีที่มันตัดกันอยู่แล้วส่วนหนึ่งนะแต่การ layer ของ วัสดุเนี่ยมันจะมีสีที่เป็นสีธรรมดาก็คือวัสดุพลาสติกด้านๆธรรมดาเหมือนกันพาทั่วไปแล้วก็มีในเรื่องของวัสดุที่เป็นมันเงาหรือ high gloss เพิ่มขึ้นมาแยกด้วยตาเนี่ย มันมีมิติมากขึ้นนะแล้ววัสดุบางชิ้นเนี่ยนะฮะมันจะมีการปั๊มลายซึ่งเป็นมิติของตัวมันและยิ่งตัดเส้นขึ้นมาเฮ้ยมันรู้สึกว่าเฮ้ย มันช่างมีมิติและก็ดู ไม่น่าเบื่อนะฮะมันเหมือนกับการว่าคุณไม่ต้องทำสีแต่คือว่าได้อรรถรสในการสัมผัสด้วยตาเนี่ย ที่มันหลากหลายมากขึ้นโอ้โหเป็นไงพูดซะนะฮะเนี่ยแล้วอย่าง วัสดุที่เป็น coating สีทองเนี่ยก็ดูเป็นทองจริงๆนะฮะมันเลย มีความหลากหลายและกลมกล่อม ในตัวของมันเองนะฮะ Gundam Astray Red Frame High Resolution โมเดลตัวเนี้ย ราคาอยู่ที่ 5,000 กลางๆถึงปลายๆนะแล้วแต่ร้านGUNPLAของคุณ ถ้าเกิดในเป็นมุมของเฮียเฮียคิดว่าเฮ้ยคนที่ชอบ HIRM ก็จะชอบ HIRM ไปเลยแต่คือว่ามันเริ่มที่จะมี product หรือว่าตัวเนี่ย เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะสำหรับสาย HIRM ก็ชื่นชอบอยู่แล้วก็คงชื่นชอบไปเรื่อยๆเพราะว่ามันมีเสน่ห์นะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นกันดั้ม
Okay.
MG เนี่ยนะฮะ Master Grade ธรรมดาเนี่ยราคามันก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 2,000 ถึง 2,500 นะ
Okay.
แต่ถ้าเกิดเป็น HIRM เนี่ยราคามันก็จะกระโดดเข้าไป ประมาณเท่าตัวหนึ่งของ MG แต่ถ้าเกิดในมุมของเฮียแล้วเนี่ย เฮียคิดว่าถ้าเกิดคนที่อยากที่จะ ซื้อ MG มาทำสีเนี่ยนะฮะแต่อยากให้มันเป็นสีเดิมนะเฮียคิดว่ากระโดดมาที่ HIRM เนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ต้องไปทำสีเองหรือไปจ้างเขาทำสีแต่ได้ look like เหมือนทำสีเลยเพราะว่ามันแยกสีด้านสีเงาสีพิเศษหรือ coating ขึ้นมา เราก็จะได้กันดั้มที่มีความพิเศษมากขึ้นกว่า MG แต่ขนาดเท่ากันนะตามที่เฮียอธิบาย คิดว่าทุกคนน่าจะ เข้าใจหรือว่านึกภาพตามออกนะ
Okay.
แต่โดยรวมเฮียก็ถือว่าเฮ้ย ถ้าเราไม่อยากทำสีตัวนี้เป็นตัวที่ตอบโจทย์และ ถือว่าดีใช้ได้ก็ถือว่าคุ้มค่านะอ่ะ โดยรวมแล้วนะถ้าเกิดทั้งตัวเนี่ยนะฮะพูดถึง ดีไซน์ของหุ่นเนี่ย เฮียก็ถือว่ามันถือว่าใช้ได้นะฮะเพราะว่าลูกเล่นของมันเฮียจะให้ดูนะถือว่าทำออกมาได้เป็นอย่างดีนะฮะไม่ว่าจะเป็นนี่ พลาสติกที่เป็นสีขาว ด้านและเงานะฮะ มันจะมีแยกสีและมีร่องพอสมควรนะช่วงขาเนี่ยถือว่าทำออกมาได้เป็นแบบ ละเอียดละเอียดยิบเลยนะฮะ หน้าอกนะแยกสีด้านเงาช่วงเอวช่วงด้านหลัง backpack มีสีทองผสมขึ้นมาหัวมีการขยับไหล่เนี่ย detail ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็คือไฮไลท์ชุดที่มันเป็นชุดแขนของมันเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจังหวะในการดีไซน์หรือว่าการเปลี่ยนสีของพลาสติกหรือการแยกสี ของพลาสติกเนี่ย เฮียคิดว่าทั้งตัวของมันเนี่ยไม่ต้องพูดอะไรมากเลยโคตรที่จะลงตัวนะมีดนะให้มาเนี่ย coating หรือว่าชุบมาเนี่ยเงินเนี่ย ทำออกมาโคตรดีนะฮะแล้วก็ให้ บีมมาอีกหนึ่งคู่ แล้วก็ มีดสั้นมาอีกหนึ่งคู่นะครับผมแล้วก็ มีด
Okay.
ซามูไรเนี่ยยาวๆแล้วก็มี ปอก คือปอกดาบเนี่ยให้มาด้วยแล้วก็เหน็บสามารถที่จะเหน็บข้างหลังแล้วก็ สามารถที่จะบิดในการ decorate ของตัวหุ่นมันอะได้ถือว่าเป็นอย่างดีจุดขยับเฮียจะพูดแค่สั้นๆเพราะว่าตัวนี้ High Resolution Model เนี่ยไม่ต้องพูดถึงจุดขยับจุดขยับของมันโคตรดีและดีอยู่แล้วนะฮะ
Okay.
แล้วก็ในเรื่องของ การจัดท่าหรือลูกเล่นของมันเฮียก็ไม่ต้องบอกเลยตัวนี้ ถือว่าชอบเฮียไม่เคยเปิดใจกับST ในตระกูล ST Red Frame อะไรพวกนี้เลยเพราะว่า ถ้าคนเคยเห็นเฮียเอามาเนี่ยเฮียเคยรีวิว ST Red Frame ตัว MG เนี่ยแค่ตัวเดียวที่เหลือเฮียก็เฉยๆแต่หลังๆเนี่ยอยากที่จะเอามันกลับมาเราอาจจะมีหมดไปแล้วก็ได้แล้วก็ไปโหยหาในสิ่งที่มันไม่มีนะฮะอ่ะเรามาดูเนี่ยของมันนะเฮียจะให้ดูเนี่ยอย่างนี้นะครับผม ข้อศอกของมันเนี่ยตรงเนี้ย นี่ตรงนี้นะ เนี่ยเท่ ตรงเนี้ยดึงออกมาได้นะฮะทำมีลูกเล่นเพิ่มขึ้นมานะฮะแขนเขินเนี่ยจุดขยับของมันเนี่ย ดีอ่ะเอาถือว่าดีนะขี้เกียจขยับให้ดูแล้วบอกว่าตัวเนี้ยงอได้ยังไงก็งอได้เยอะๆเลยเนี่ยดูดิ เนี่ยอย่างนี้เลยนะครับเห็นไหมขาเนี่ยบิดได้เป็นแบบนี้อันนี้1 step นี่นิ้วเท้านะมันแยกนิ้วเท้าด้วยนะนิ้วเท้าขยับได้เหมือนนินจาอย่างนี้นะครับผมนะบิดได้งอได้นี่ตรงนี้ขา step ขากลางได้แบบนี้แขนนี่ บิดหมุนงอพับ นะฮะมือนะฮะมือเป็นมือขยับได้ อิสระทั้งหมดนะครับจับอะไรได้หมดเลยตัวนี้บิดได้แบบนี้หมุนได้นะฮะเป็นอิสระตรงนี้ก็เท่ดีนะฮะตรงนี้ detail ของมันเนี่ยนะฮะตรงนี้ก็เป็นสักๆนะฮะ มีลาย ของมันนะฮะสติกเกอร์ให้เป็นสติกเกอร์มานะครับผมแล้วก็ล่องของมันเนี่ยเฮียบอกได้เลยว่าไม่น่าเบื่อนะฮะดูขาด้วยกันละเอียดแค่ไหนนะฮะก็ถือว่าทำออกมาได้ ในมุมมองของเฮียนะเฮียว่ามันคุ้มค่านะกันดั้ม ST Red Frame Power Red ตัวนี้ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะถือว่าชอบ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 ก็อย่างที่บอกไปเดี๋ยวเฮียจะเอาตัว ธรรมดามาให้ดูนะครับผมตัวนี้ก็บอกได้เลยว่าจ้าไปเลยสิ่งที่ขัดใจเฮียสำหรับตัวนี้นะครับผมก็จะมีในเรื่องที่ ต้องระวังนิดนึงก็คือเขาของมันเนี่ยบางและเรียวมากนะฮะ เฮียบอกได้เลยว่ามันหักง่ายที่สุดนะฮะตัวนี้น่าจะออกแบบในเรื่องของเขาออกมาเนี่ยให้ดีกว่านี้นะฮะบอกได้เลยว่าเป็นจุดอ่อนและจุดด้อยของมันเลยแต่ที่เหลือสามารถที่จะยืนได้จัดท่าได้ทำอะไรได้หมดนะฮะแขนถึงอาจจะใหญ่ๆเนี่ยก็สามารถที่จะบิดและดีไซน์ ท่วงท่าได้เยอะซะจริงเชียวนะฮะเอาเป็นว่า ถือว่าชอบในราคา 5,000 กลางๆถึง 5,000 ปลายๆนะกับ HIRM High Resolution Model Gundam Astray Red Frame Power Red เฮ้ยชอบเดี๋ยวจะไปหาอีกตัวหนึ่งมาให้ดูนะครับผมแล้วก็ อาจจะลงทุนไปหา PG นะเริ่มอยากได้แล้วนะครับผมอ่ะโอเคถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกด Subscribe และแชร์หรือว่าไปหาตัวนี้กันมานะครับผม5ดาว เฮียให้โดยรวมเลย5ดาวเต็มเว้ยนะครับผม การต่อสนุกก็5ดาวเต็ม นะฮะ ดีไซน์ก็5ดาวเต็ม จุดขยับก็5ดาวเต็มอุปกรณ์ที่ให้มาก็ถือว่าไม่ได้น้อยและก็ไม่ได้เยอะนะฮะ แล้วก็ สิ่งที่เป็นไฮไลท์ของมันสุดท้ายและจะพูดก็คือว่าการแบ่ง layer ของวัสดุและสีวัสดุและ texture ของวัสดุ โคตรดีนะครับผมโอเคถ้าใครอยากดูก็ไปอาจจะมีร้านGUNPLAของคุณอาจจะประกอบไว้ให้ดูแล้วหรือถ้าเกิดอยากเห็นก็ The Gundam Base Thailand ก็น่าจะมีนะครับผมไปดูใกล้ๆนะครับรายละเอียดค่อนข้างที่จะดีเดี๋ยวไปดูเฮียถ่ายใกล้ๆให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับผมโอเคไปจริงๆแล้วจ้ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าพรุ่งนี้นะจ๊ะว่าจะเป็นอะไรแต่เร็วๆนี้จะหาตัว แขนธรรมดามาให้ดูนะครับผมขอเก็บตังค์แป๊บหนึ่งนะโอเคไปแล้วจ้าบ๊ายบายสวัสดีครับ